สวัสดีครับ ผมชื่อหมู เพื่อนๆของผมเนี่ยเรียกผมว่าหมูหวาน นิสัยของผมอะเหรอ ผมเป็นคนง่ายๆ ยังไงก็ได้อะครับ ผมมีเพื่อนสาวสนิทอยู่สองคน เธอชื่อไลล่ากับฟ้าใหม่ครับ เพื่อนรักของผมทั้งสองคนนี้เนี่ยแตกต่างกันมากเลยครับ ไลล่าเธอจะเป็นสาวห้าวแสนมั่นใจ แล้วเธอก็ไม่เคยคิดที่จะยอมใครเลยครับ ส่วนฟ้าใหม่อะเหรอ เธอเป็นสาวแสนหวาน มนุษยสัมพันธ์ดี แต่เธอทั้งสองคนเนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือความน่ารัก สดใส แล้วก็จริงใจ ผมเชื่อครับว่าถ้าใครได้เธอทั้งสองคนเป็นแฟนเนี่ย ผู้ชายคนนั้นต้องโชคดีที่สุดแน่ๆ พวกเราสามคนสนิทกันมากครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเราทั้งสามคนเริ่มที่จะแปลกไป ผมไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าเพื่อนรักของผมทั้งสองคนนี้เนี่ย เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆกับผม ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยอะเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมมีคนที่อยู่ในใจของผมอยู่แล้วครับ โอ้โห มหาวิทยาลัยใหญ่ขนาดนี้จะหาคณะเจอไหมเนี่ยเฮ้ยเออเออขอโทษนะครับ นี่ใช่คณะสื่อสารมวลชนเอกทีวีหรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะที่นี่แหละ เธอเรียนเอกทีวีหรอ เหมือนเราเลย เราชื่อฟ้าใหม่นะ เธอชื่ออะไรอะ
เราชื่อหมู ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผู้หญิงคนนี้นิสัยดีชะมัดอะหน้าตาก็น่ารัก โชคดีจริงๆเลย เรียนเอกเดียวกันด้วย เออ ผมว่าเราเข้าไปข้างในกันไหมครับ เดี๋ยวรุ่นพี่เขาจะดุเอา
นั่นสิเนาะ แต่หมูหวาน เธอไม่ใส่เนคไทหรอ
เฮ้ย เออ นั่นนะดิ สงสัยเราลืมเอาไว้ที่รถอะเดี๋ยวเราไปเอาก่อนนะ เธอเข้าไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราตามเข้าไป
โอเคจ้ะ รีบตามมานะ
อืมทำไมขี้ลืมขนาดนี้นะเนี่ย ต้องเหนื่อยวิ่งไปเอาอีก เฮ้ย ไหนนะ เฮ้ย อยู่นี่เอง หาตั้งนาน อ้าว แล้วฟ้าใหม่อยู่ไหนเนี่ย คนเยอะขนาดนี้จะหาคณะเจอไหมเนี่ย
หมูหวาน หมูหวานทางนี้จ้า
เฮ้ย ฟ้าใหม่อยู่นี่เอง หาตั้งนานแน่
หมูหวานนี่นี่ไลล่าเพื่อนใหม่ เรียนสาขาเดียวกับเราสองคนเลยนะ ไลล่าจ้านี่หมูหวานนะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ไลล่า ฮัลโหล ไลล่า ตกลงว่าไงวะ เรื่องเซอร์ไพรส์วันเกิดฟ้าใหม่มันอะแกมีแผนหรือยัง
แผนบ้าอะไร ไม่มีหรอก แกบอกแกจะเป็นคนคิดทีมงานเองไม่ใช่ไง แล้วจะมาถามกับฉันทำไมวะ พี่ลึก
โอ้โห ไอ้คิดเด็กคิดออกเว้ย แต่กลัวฟ้าใหม่มันจะไม่มาเนี่ยดิ แกก็รู้จักมันดีนี่หว่า มันชอบไปร้านเหล้าซะที่ไหนล่ะ ถ้าชวนมันไปเข้าวัดทำสังฆทานปล่อยปลาก็ว่าไปอย่าง แต่นี่ชวนมันมาเมานะเว้ย มันไม่มาชัวร์เลยว่ะ
มันต้องมาดิวะห มูหวาน เพื่อนรักอย่างเราสองคนจัดให้เลยนะเว้ย มันจะใจร้ายไม่มาให้ไงเลยวะ ฉันเชื่อว่ามันต้องมา คอยดูนะ งานเนี้ยเห็นฟ้าใหม่แม่งเมาแน่ๆ ฉันจะมอมมันเอง
<laughs> เออเออถ้าแกมั่นใจฉันก็โอเคเว้ยไลล่าแล้วไอ้เรื่องของขวัญที่ฉันให้แกซื้ออะจัดการหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ คุณหมูหวาน มือฉันนี้แล้วไม่มีพลาด ของขวัญถูกใจฟ้าใหม่แน่
เอองั้นเจอกันคืนนี้ที่ร้านเลยนะเว้ยแต่ว่าแกต้องแต่งตัวสวยๆด้วยล่ะไลล่าอย่าให้เสียชื่อ
สวยอยู่แล้วค่ะ ต่อให้ฉันไม่แต่งเนี่ยฉันก็สวยอ่ะ เพื่อนแกออกจะงดงามขนาดนี้ และนี่นะ ยิ่งเป็นวันพิเศษของเพื่อนรักด้วย จะไม่สวยได้ไง
เออเอองั้นแค่นี้แหละเว้ยเดี๋ยวฉันดูหาฟ้าใหม่ก่อนไม่รู้มันอยู่ไหนว่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานนะบ๊ายบาย ไลล่างานทุกอย่างพร้อมยังวะฟ้าใหม่ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
แกก็แหกตาดูสิ คนเยอะขนาดนี้ พร้อมไหมล่ะ เฮ้ยแกจำไอ้ภูมิได้ปะวะ แม่งกลายพันธุ์แล้วนะเว้ย
กลายพันธุ์ กลายพันธุ์อะไรของแกวะไลล่าพูดจางงง
ก็มันน่ะเป็นชายเหนือชายไงแก หน้าอย่างหล่อเลย เสียดายโคตร
ๆเฮ้ยแกอย่าบอกนะว่า ไอ้ภูมิที่แกพูดถึงเนี่ยมันคือภูมิทัศน์ที่ตีตีขาวๆอ่ะ
ก็ใช่ดิ น่าเสียดายปะล่ะ ทรัพยากรผู้ชายยิ่งน้อยๆอยู่ แม่งเดินเป็นเกย์ซะอีก ฉันจะหาพ่อของลูกได้ไหมเนี่ย
เหรอเฮ้ยแล้วแล้วตอนนี้ภูมิมันอยู่ไหนวะ
ก็อยู่ในงานนั่นแหละ นั่งโต๊ะริมสระน้ำอ่ะ
เฮ้ยเออเออเอองั้นเดี๋ยวแกไปต้อนรับเพื่อนคนอื่นก่อนนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปดูทางนู้นก่อนเดี๋ยวมา สวัสดีครับภูมิเราหมูนายจำเราได้ปะวะ
จำได้ครับ หมูเอ่อหมูหวานที่เราเรียน stat ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับจำผมได้ด้วยอ่ะโอ้โหเอองั้นผมขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
ได้สิได้สิเราก็นั่งอยู่คนเดียวเหงาเหงาอยู่เหมือนกันกำลังอยากหาเพื่อนคุยเลยครับ
แล้ววันนี้แฟนของภูมิไม่มาด้วยเหรอทำไมปล่อยให้ภูมินั่งเหงาอยู่คนเดียววะ
โอ้ยผมยังไม่มีแฟนครับกำลังหาหาอยู่เหมือนกันไม่รู้มีใครสนใจหรือเปล่าผมไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่เสียด้วยสิ
ไม่แน่นะครับเขาอาจจะกำลังสนใจคุณอยู่ก็ได้
ถ้ามีจริงๆก็ดีสิครับ ผมจะได้หายเหงา ไม่ต้องมานั่งคนเดียวแบบนี้ เอ้า เล่นไลน์ด้วยเหรอ เราก็เล่น งั้นเราขอไลน์หมูไว้ได้ไหมครับ
ได้สิครับยินดีมากๆครับนี่นะฮะไลน์ผม
หมูหวาน แกอยู่ไหนเนี่ย ฟ้าใหม่มันมาถึงแล้วนะเว้ย หายไปไหนวะ
เออเอองั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับไว้เดี๋ยวคุยกันในไลน์นะครับภูมิ
ครับผมยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะครับ
ไอ้หมู หายไปไหนวะเนี่ย เค้กไม่เตรียมแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออเออเอออยู่นี่เว้ยเดี๋ยวตามไปเออผมไปก่อนนะครับภูมิ
ครับครับบ๊ายบายครับ
ผมคิดว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็น่ายินดีนะครับ ความรักมันทำให้เรา สุขทุกข์ แต่ความรักมันก็ต้องย่อมมีจุดสำคัญแล้วก็แตกต่างกันไป อยู่ที่เราจะหยิบยกมันมาใช้ให้ถูกจุด สำหรับผมแล้วเนี่ยผมอยากให้ความรักของพวกเราทั้งสามคนเนี่ยมันอยู่ตรงคำว่าเพื่อนแท้ ไม่ใช่รักฉาบฉวยแบบคู่รัก เพราะมันจะทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอด และที่สำคัญนะครับ ผมให้ความรู้สึกกับพวกเธอได้แค่เพื่อนที่ผมรักมากๆเท่านั้น เพราะในตอนนี้เนี่ยผมมีเขาในใจอยู่แล้วครับ ในภูมิ ภูมิทัศน์
เรื่องราวก็จบลงตรงที่ทั้งสามคนยังคงเป็นเพื่อนรักที่ดีต่อกันเหมือนเดิม จะต่างก็ตรงที่หมูหวาน เขาได้ค้นพบความรักที่เป็นตัวตนของเขาแล้ว ว่าสิ่งที่เขาต้องการคือความรักที่มาจากความรู้สึกของเขาจริงๆ ละครเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของปริญญานิพนธ์ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี